สวัสดีครับผมสวัสดี FC มาดามหน่อยครับสวัสดี FC บ่าวเดียร์ครับผม มื้อนี้ก็มาพามาเบิ่งบรรยากาศฝนตกรินนะครับหอมๆอยู่บรรยากาศกลางทุ่งนา นะครับอ้อมซ้ายอ้อมขวาอยู่นะครับบ้านติดหน้าทาง นะครับถนนเมนหลัก4เลนนะครับด้านซ้ายเป็นหญ้านะครับแล้วก็ตรงนู้นเป็นทุ่งนา นะครับด้านหลังเป็นทุ่งนา ด้านข้างเป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็มีหมาอยู่ นะครับมีหมาอยู่ 3-4 ตัวไม่ใช่หมาผมหรอก <laughs> เป็นหมาป้านะครับหมาผมคือตัวนี้ครับลาเต้ ลาเต้ลูก ลาเต้ เนี่ยฮะตัวน้อยๆเนี่ยหมาผม <laughs> นะครับผม ยังไม่คุ้นเท่าไหร่ยังไม่รู้จักชื่อตัวเองด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเพิ่งเอามานะครับเอามาปล่อยที่วัดนะครับบ่าวเดียไปส่งกาแฟพระที่วัด นะครับทีนี้ ก็เห็นเจ้าตัวนี้มันวิ่งมาเล่นด้วยนะครับพระบอกว่ามีคนเอามาปล่อย นะครับมีคนเอามาปล่อยหมาที่วัดอ่ะมันก็หลายตัวแล้วนะครับพระบอกว่า เอาไปเลี้ยงไหมเอาไปเลี้ยงให้หน่อยอะไรเงี้ย เห็นบ้านเพิ่งสร้างใหม่ยังไม่มีหมาแกบอกงี้ ผมก็เลย เอามารับเลี้ยงนะครับ1ตัวนะ ก็เห่าครับเอามาได้ประมาณ 3-4 วันแล้ว ก็ป้ากับลุงเข็นรถผ่านหน้าบ้านเนี้ยก็เห่าครับน้องเขาก็เห่าแขกมาซื้อกาแฟก็เห่า นะครับก็ถือว่าดีเพราะว่า แบบว่าเวลามีขโจรขโมยมาเนาะมันก็จะได้เห่านะครับ ก็เป็นการ ปลอดภัยระดับหนึ่งไปในตัวนะครับทำให้เรารู้ว่ามีใครมาบ้านนะครับ วันนี้ช่างไฟเขากำลังจะมาติดให้นะครับบ่าวเดียซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะครับหมดเกือบหมื่น นะครับพวกรางไฟต่างๆนะครับผมนี่ นะครับแล้วก็พวก สายดงสายดินนะครับนี่ พวกปลั๊กต่างๆนะครับอย่างละ40 20 30 ชุด นี่สายไฟก็ม้วนละ1,000 กว่าบาท นะครับ 1,500 1,500นะครับ 1,300นะครับแล้วก็ ท่ออ่อนเขาเรียกอะไรข้ออ่อนอะไรไม่รู้นะครับ ช่างเขาจดให้ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับตามนี้เลยไอตัวนี้ก็ประมาณเกือบพันนะครับใน กล่องคอน sumer เป็นกล่องแยกเมนไฟนะครับเพื่อที่จะ แบ่งกำลังไฟฟ้าไปแต่ละจุดของบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนต้องใช้ไอเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมก็มันเป็น เรื่องของไอมันเป็นของช่างอะเนาะ ช่างเขาบอกอันห้องนอนนี้จะต้องใช้ตัวเท่านี้ นะครับอันนี้ห้องครัวอันนี้ห้องโถงอะไรประมาณนี้นะครับ แบบว่า เวลามีปัญหาไฟมีปัญหาตรงไหนเราก็ตัดตรงนั้นนะครับตรงที่เหลือยังใช้ได้อยู่อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วมันก็จะแบ่งกำลังไฟ ห้องอย่างถ้าเกิดห้องนอนติดแอร์อย่างเงี้ยมันก็จะ ใช้กำลังไฟเยอะกว่าเพราะฉะนั้นต้องใช้ช่องนี้อะไรเงี้ยส่วน ห้องน้ำอะไรเงี้ยห้องน้ำมันไฟเบามีแค่หลอดเดียว มีแค่ไฟหลอดเดียว กับเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะมี ของช่างก็จะแบ่งไว้นะครับส่วนห้องน้ำมันก็อาจจะใช้ไฟเยอะหน่อยเพราะว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นก็อาจจะระดับนี้ อะไรประมาณนี้นะครับห้องครัวห้องโถงอะไรประมาณนี้เนาะ ก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไฟเท่าไหร่ นะครับก็เดี๋ยวช่างเขาจัดการเมื่อวานประมาณ4 โมงแล้วนะครับเขามาดู แล้วเขาก็เดินไว้ให้แล้วนิดหน่อยไม่ได้เดินหรอกครับติดตั้งกล่องไว้เนี่ย ก้ามปูเนี่ยติดตั้งกล่องไว้ ติดตั้งไว้เพื่อที่จะ สอดสายไฟใส่ท่อนะครับเดินล้อมรอบนี้เพราะว่าเวลาเราใส่ฝ้าเนี่ยเราจะไม่เห็นไอ้พวกกล่องพวกสายพวกนี้ ฝ้ามันจะอยู่ใต้ เหล็กพอดีอะไรจะประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็ไฟชั่วคราวบ่าวเดีย ทำเองเอามาไว้ใช้ก่อนนะ อันนี้ห้องนอน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไงบ้าง ถ้าเสียตังค์จ้างช่างก็น่าจะ หมดประมาณ1,000นะครับเนี่ยประมาณ1,000ถ้าคิดเป็นตารางเมตรนะอันนี้ก็9ตารางเมตรเขาคิดตารางเมตรละ120 บาท9ตารางเมตรก็พันกว่านะครับผม นี่ บ่าวเดีย <laughs> ใช้เวลาปู3 วัน <laughs> ถ้าเกิดจ้างช่างห้องนี้คือ 1,000 บาทนะครับ นี่บ่าวเดียก็ปูเองนะ ทีนี้มันก็จะเหลือข้างๆก็เดี๋ยว อาจจะใช้เขาเรียกว่าอะไร ประกบข้างเหรอ หรืออะไรนี่แหละบ่าวเดียไม่แน่ใจเนาะ หรือไม่ก็อาจจะเอายาแนวอัดเลยก็ได้ เราอยู่เองนะครับเราไม่ได้ แบบว่าไม่ได้ทำให้ บ้านอื่นหรือว่าทำแบบว่าโชว์ทำสวยอะไรประมาณนี้นะครับเราทำอยู่เองนะครับเราก็แค่ ทำแค่พอนอนนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้ส่วนตรงหัวเนี่ยเดี๋ยวบ่าวเดียเอาผ้ามาเช็ดออก นะครับแต่ถ้าบ่าวเดียใส่เขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นไม้ฉากอ่ะ มันจะเป็นไม้ฉากตั้งขึ้นแบบเนี้ย ตั้งขึ้นแล้วเนี่ย หรืออาจจะไม่ใส่ก็ได้เดี๋ยวดูก่อนดูอีกทีนึง นะครับอาจจะเอายาแนวอัดแบบนี้เลยก็ได้นะอัด ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวบ่าวเดียจะ พอปูกระเบื้องข้างนอกแล้วเนี่ย ปูกระเบื้องข้างนอกบ่าวเดียจะตัดเศษมาใส่ รอเศษกระเบื้องที่เหลือจากด้านนอกอะฮะบ่าวเดียไม่อยากเอามาตัดมั่ว มันเปลืองกระเบื้องนะ รอเศษกระเบื้องที่เหลือจากปูด้านนอกแล้วเนี่ยบ่าวเดียถึงจะเอามาตัดใส่นะครับ ตรงนี้อ่ะโอเคก็ สำเร็จแล้วนะครับห้องนอนสามารถนอนได้เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็เปิดร้านกาแฟรอช่างมานะครับ ไฟไปขอมาแล้วนะครับยังไม่ได้นะ ไม่ใช่ยังไม่ได้หรอกเขาบอกว่า ไอ้ทางกรมไฟฟ้านะเขาบอกว่าเขามีโครงการที่จะขยายไฟฟรีให้อยู่ นะครับ แล้วเขาจะมาตั้งเสาให้2เสาอาจจะเป็นเสาเล็กแบบนี้ฮะ อาจจะเป็นเสาเล็กแบบนี้เพราะอันนั้นมันเป็นเสาเมนใหญ่เสาไฟใหญ่ นะครับเขาอาจจะเอาเสาเล็กมาตั้งให้2เสา เพื่อที่จะ ดึงไฟมา ขยายไฟฟรีนี้ก็มันก็ดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องเสียค่าสายไฟไม่ต้องเสียค่าหม้อไม่ต้องเสียอะไรเลย นะครับค่าเสาก็ไม่ต้องเสียนะครับ นะครับแต่ไม่รู้ว่ากี่เดือนนะครับ เขาก็จะดึงมานี่มีเสาไฟหน้าบ้านเขาก็จะเอาหม้อแปลงมาใส่นี่เลยจบดึงสายเข้าบ้านบ่าวเดียเลย นะครับ แต่ถ้าเขาก็บอกอยู่ถ้าอยากใช้ไฟด่วนก็คือต้องเอาหม้อชั่วคราวมาแต่ว่าต้องเสียค่ามัดจำหม้อ ประมาณ 6-7 พันนี่แหละแล้วก็ต้องซื้อสายไฟเอง สายไฟต้องไปดึงมาจากนู่นนะครับ200 เมตร ไปกลับก็ต้องเป็น400 เมตรนะครับเพราะว่าสายมันจะต้องมีคู่หนึ่งเนาะ400 เมตร เนี่ยคิดเป็นเงินก็หลายพันอยู่นะครับแล้วก็ค่าหม้ออีก 7,000 มันเป็น10,000เราต้องซื้อเสานะครับอาจจะเป็นเสาเหล็ก นะครับต้องเป็นเสาเหล็กหรือเสาปูนเท่านั้นเสาไม้ไม่ได้นะครับ มาตั้งเพื่อที่จะดึงไฟมาไม่ให้มันต่ำนะต้องตั้งสูงๆขึ้น นะครับ ตีกลมๆบอกเดียวตีกลมๆเลยรวมค่าช่างแล้วประมาณ 15,000 15,000 นี้ไม่ได้ไฟถาวรนะได้ไฟชั่วคราว <laughs> บ่าวเดียก็เลยรอแล้วกัน <laughs> นะครับรอแล้วกันถ้างั้นรอแล้วกันนะครับถามว่าใช้ไฟจากไหนนะครับตอนนี้บ่าวเดียดึงไฟมาจากบ้านป้า นะครับนี่เห็นไหม นี่ฮะไฟเส้นนี้นี่ปลั๊กมันอยู่นี่ก็คือทั้งบ้านบ่าวเดียใช้ไฟจากเส้นนี้อยู่ นะครับนี่ นู่นลงระยางไปนู่น นี่ฮะเสาเห็นไหมฮะเนี่ยเลาะรั้วไปเนี่ยไปเกาะสายไฟต้นนู้นนะฮะเนี่ยตรงรถพอดีเนี่ย นั่นน่ะตรงปลายท่อนู่นน่ะเสาไฟตรงนู้นนะฮะ บ่าวเดียเกาะมา <laughs> นะครับผม โอเค เดี๋ยว ก็จะใช้แบบนี้ไปก่อน ทีนี้เดี๋ยวช่างไฟเขามาทำให้เนี่ยเขาก็จะทำเขาจะถอดสายนี้ออกแล้วเขาจะเดินสายที่ ผมซื้อมาน่ะมันเป็นสาย 2.5 นะครับ มันเป็นสายแบบว่าสายดีเลย นี่ 2.5 จะเป็นแบบนี้ นี่ 2.5 มันเป็นสายแบบทองแดงหนาเลยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ 2.5 เป็น 1.5 ก็จะเล็กกว่านี้นะครับก็จะเล็กกว่านี้นะ โอเคเดี๋ยวช่างเขาจะเดินสายให้ผมใหม่ นะครับดึงสายมาใหม่แล้วก็ทำดีๆอ่ะทำแบบต่อเข้าบ้านดีๆไม่ห้อยละเกะละกะอย่างนี้ นะครับส่วนสายไฟร้านกาแฟบ่าวนี้ก็เสียบปลั๊กเข้าเหมือนกัน <laughs> เสียบปลั๊กตรงนั้นแหละเข้ามาขายกาแฟนะ ทีนี้ปลั๊กมันที่ช่างเดินไว้ก็มีอยู่นี่ เพียงแต่ว่ามันต้องต่อกับสายเมนใหญ่นะครับหรือไม่ก็ต้อง เอาปลั๊ก มาต่ออันนี้เพื่อที่จะเสียบนี้ นะครับ ถึงจะใช้ไฟร้านกาแฟได้ แต่ว่าช่างเขายังไม่ กำลังจะมานะครับบ่าวเดียก็เลยใช้ แบบนี้ไปก่อนชั่วคราวนะครับเป็นปลั๊กต่อเข้าไปเนาะ โอเคนะครับ ก็มีลูกชิ้นทอดนะครับแล้วก็ชากาแฟทุกอย่างเหมือนเดิม นะครับเพิ่มเติมคือรอว่าจะทำยังไงต่อไปเพื่อที่จะให้ลูกค้ามีที่นั่งได้นะครับที่บ่าวเดียคิดไว้นะครับอาจจะเอา ร้านเนี่ยขยับเข้ามาชิดแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยทำเป็นร่ม ทำเป็นเพิงหรืออะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยว รอกำลังคิดดูก่อนนะครับผมเนาะโอเค อ่ะบ่าวเดียมาอัปเดตแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะถอดพัดลมมาล้าง <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ